สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ ชุดเดิมเลย ชุดเดิมเลยนะคะกับ Reaction เดท 400K ที่ผ่านมานะคะนั้นก็ถือเป็น part 1เนาะอันนี้เป็น part 2นะคะ เป็นช่วงแบบว่าเวลาค่ำคืนบน rooftop แบบนั้นนะคะทุกคน ก็อันนี้อย่างที่บอกไปเป็น Live IG ที่พี่ซีแล้วก็น้อง NuNew เนี่ยไปเดทกันเนื่องในโอกาส IG ยอด follow ครบ 400K นะคะ แล้วก็ไปเดทกันในวันที่ 22 เดือน 11 ก็คือวันที่ครบรอบ 2 ปีที่เจอกันแบบนั้นทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาดูกันเลยดีกว่าว่าเดทรอบดึก หลังจากที่ไปดูหนังมานี่เขามากินอะไรกัน แล้วก็จะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ น่าดื้อมากเลยเมื่อกี้ อะไรหรอ อะไรอ่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เพลงเพราะจัง มาไลฟ์แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ รักแท้เวอร์ชันจีนปล่อยไปแล้วครับ ร้องเพราะจังเลย
ลองพอมากเนาะ แค่ดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอ่ะ
นี่มาไลฟ์ด้วยกันเลยนะ
<laughs>
อะไรนะ
สองเครื่องเหรอ
ตั้งกล้องสองเครื่องเหรอ
ไลฟ์ด้วยกันเลย
ไม่เอา ไม่อยากเข้าไลฟ์หนูเฮียตั้งไลฟ์เองก็ได้
อ้าว
เอ้า
แกล้งหนูเหรอ
จะมาไลฟ์แข่งกันทำไมเล่า โอ้ยพี่แอมบอก สวัสดีครับพี่แอมรักแท้จีนเพราะมากค่ะ
สวัสดีครับพี่แอม
ใช่สวัสดีครับพี่ก้าด้วยพี่ออฟด้วย
สวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับพี่ออฟ อะไรอ่ะพี่ก้าว่าอะไร
พี่ก้าบอกว่าเฮียเดี๋ยวหนูกล้าขับรถไปเลย
ต้องมีคนมาแซวแน่เลย <laughs>
มีNuNewขับให้อยู่แล้วครับ แต่ไม่ใช่วันนี้ เมื่อกี้รักแท้ปล่อยไปแล้วครับรักแท้เวอร์ชันจีนชอบกันไหมครับเมื่อกี้ดูนั่งดู
น่ารักมาก
สวยนะเห็นฟิล์มกับแจมใช่ไหมชื่อแจมใช่ไหม
กับเฮียด้วย ใช่ เฮียก็นั่งดูอยู่เป็นเพื่อนด้วย
ถ้าแค่พูดไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าหน้าดูดิแบบพร้อมกับที่บอกว่ามีเฮียนั่งดูด้วยครับ ขิงหนึ่ง
ฟิล์มร้องเพลงเพราะมากครับ
ใช่พี่พิมพ์มาร้องเพราะมาก
ร้องทั้งเพลงเลยเพราะมากหนูออกมาแป๊บเดียว
อยู่หนังก็ให้พี่พิมพ์ร้องไปเลย แต่พี่พิมพ์ร้องเพราะจริงๆนะ
อ้าว
ตอนไปถ่าย MV พี่ฟิล์มก็ได้ยินเสียงพี่ฟิล์มเต็มๆเลยเพราะมาก
แกงน้องหนึ่ง
เออก็ยังไม่เคยได้ยินเสียงเพื่อนฟิล์มชัดเจน
เพื่อนฟรี
ร้องเพราะมากเลย ขอบคุณทุกคนที่เล่นเทรนให้นะครับ รักแท้ Chinese NuNew
ตอนนี้ล้านกว่าวิวแล้วอะ
รักแท้ Chinese NuNew
มี2 ล้านแล้ว
แล้วก็ ตอนนี้
เอาให้50 ล้าน100 ล้านไปเลยทุกคน
เพิ่งกินข้าวเสร็จครับกินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมาก
ไม่ได้อิ่มจุก
จุก
อิ่มจนจุก
จุกมากหนูสั่งเยอะมากกินเรือด้วย
อิ่มเกิน
ใช่กินเหลือด้วยอิ่มจนจุกเลย
แล้ว เฮียก็คือไปออกกำลังกายต่ออีก
สั่งเป็นแบบ เป็นเซตสั่งมาตั้งหลายจานขนมก็สั่งมาตั้ง4
สั่งเป็นเซต
อย่างแล้วก็เหลือ
จุกจุก
โอ้
ยังไม่หมด
<laughs>
จริงหรือเปล่าพี่ซีมเซ็ตผมหล่อมากกรี๊ดจริงเหรอเป็นเวลาแบบ เด็กมากหน้าเด็กมากตอนนี้ จริงๆเราไม่เด็กนะ ดูเขินอะไรอ่ะ
หืม
แก้มแดงดูแดงเขินอะไร
โอ้
เฮียลองก็ลองเหยียบมือ เขินอะไรอ่ะ
เป็นเฮลบอยส์
แดง <laughs> แดงทั้งตัวเลยไฟแดงมาก
พี่ก้าบ่นอะไรอ่ะ
โลกเป็นสีชมพู
หยอกครับพี่ก้าหยอกครับ
นึกออกไหม เออไฟมันก็ได้มากเลยเนาะดูแบบว่าทุกอย่างเป็นสีชมพู
ใช่เดี๋ยวแวะมาไลฟ์เดี๋ยวก็ไปละจ้านี่เพิ่งกินเสร็จครับผมทุกคน
ใช่
หนูตั้งใจแบบว่ามาแวะ ขอบคุณด้วยชนิดแล้วก็มาเล่นเทสกันปั่นเทสกัน
ใช่ครับแล้วก็มาปิดเดทด้วย มาจบเดท
มาจบเดท 400K ตอนแรกเมื่อกี้คุยกันว่าตาหน้าตาเฮียอ้าว
400K ครับ
600K ก็ตาหนูดิเพราะว่าเฮียรวบเดทเป็น 35
โอ้ยเฮียรวบ ไป300 กับ 500ไปแล้วเหลือ600ต่อไปเป็นตาหนูนี่แหละ
3 กับ 5 600เฮียขอเดทที่นี่ขอเลยตรง
เออจริงด้วยเดทครั้งหน้าก็ต้องเป็นของ
เดทที่นอน
NuNew ถูกปะเออเออเออนึกว่าครั้งหน้าจะเป็นของพี่ซีใช่เพราะว่าพี่ซีเขารวบ เป็น300กับ500เพราะฉะนั้น600ก็ต้องเป็น NuNew โอเค ฮะ
หลับ24 ชั่วโมง
นอนเหรอ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อน
หลับยาวๆไม่ต้องตื่น
พักผ่อน
ไปนอนด้วยแต่ถ้าหนูไปนอนด้วยเฮียจะไม่ได้นอน
ทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
จะกวน เอาหมอนมาฟาด
โอ้โห
อันนั้นคือไม่ได้นอนนั้นคือออกสงคราม
เจ้าค่ะ
ไม่เพลงนี้ก็เพราะ Hi Germany Germany
วันนี้ดีมากเลย
มิงกะลาบาครับ ตอนนี้จุกมากคนละอืดรู้สึกตอนนี้อืดมากตอนนี้
เห็นผมตัวเองแล้วนึกถึงไม้กวาด
เกิน วันนี้ดูหนัง ครั้งแรกกับเฮีย
อุ้ย
ครั้งแรกกับ
อุ้ยดีอ่ะ แบบว่าเป็นเจอกันครบ2 ปีใช่ปะแล้ววันนี้ที่ครบ2 ปีก็คือดูหนังด้วยกันครั้งแรก
ใช่ เพราะเราไม่เคยดูด้วยกันเลย
ใช่ยังไม่เคยดูเพราะว่าไม่ได้ดูมานานเอาจริงไม่ได้ดูกับใครเลยตอนเนี้ย
อุ้ยคันมือทุกคน
ใช่
ตั้งแต่ทำงานมาแบบตัดขาดกับโรงหนังมากไม่ได้ดูหนังนานมาก
ไม่ได้ดูนานมาก พี่ออฟสู้ชีวิต
เอาอีกแล้วอะแล้วรู้สึกว่าพี่ซีเขาแบบคำที่พูดออกมาจากปากพี่ซีเนี่ยมันแบบโรแมนติกอีกแล้วอะ เราแบบว่าเราน่าจะคิดไปเองแหละคือแบบว่า แบบ ดูหนังกับพี่ซีครั้งแรกใช่ป่ะNuNewบอกแล้วพี่ซีบอกว่าไม่ได้ดูกับใครเลยตอนนี้อะไรเงี้ยเขามาดูแบบหนูจินตนาการเก่งคือแบบว่าเอาโรแมนติกก็ได้อะ
แล้ว
เออทุกคนหาแฟนนะพี่ออฟเอล พี่ก้าไหมล่ะ
<laughs> เฮ้ย
ออฟกล้ากล้าออฟ
แล้วคือพี่ออฟกับพี่การก็คือดู
ฝันดีครับผม
อยู่ใช่ไหม
Black Panther ครับไม่ใช่ Pink Panther นี่หนึ่งมุก
เสียชมหนึ่งมุก
เฮ้ยหนูร้องเพลงนี้ดิ เขาคิดว่าหนูร้องไม่ใช่เหรอ
เฮียแหละแล้ว
หนูก็เขิน
ตัวข้าไม่หันแต่พนักงานเดินมาพอดีเมื่อกี้
เดินผ่านแล้วแบบมอง
หอนอะไรก็หอนเหมือน Black Panther ไงมีคนนึง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คนนั้นไงที่บอกว่าให้หนูเรียนเสียงอ่ะ
อ๋อ ชอบ
Hi Chinese Chinese fan ชอบไหมครับผม accent ชัดมาก Chinese หรือว่าเฮียต้องกลับไปเรียนเอก เรียนแบบภาษาเอกจีนเลย
ภาษาเหรอ
เอามาร้องกับหนูนิวใช่ไหมอุ้ย
มาสอนไง
หัว
สอนให้
หัวไม่ไปแล้วหัวแข็งแล้วตอนนี้
โอ้หนูก็ไม่ไปแล้ว
ต้องทุบหัวก่อน
<laughs>
เฮียหล่อมากโอ้ยไม่ต้องพูดความจริงหรอกเอ้ย
เขินนะ
ไม่ต้องรอเล่นกันหรอก
หล่อมากก็ไม่ต้องดูค่ะปิดหน้าไปเลยเลิศ
หนูมือแกะกุ้งกับปูมา ยอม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 
ไม่ม
ล้างน้ำมะนาวแล้วครับแซวแซวหนูตั้งปลุกทำไมอ่ะ 4 ทุ่มหรอ
ี หนูปลุก หนูปลุกไว้
ปามาตามเหรอปามาไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
ทำงาน
อ๋อตั้งนาฬิกาปลุกไว้
ตกใจหมดเลย
ก็ตกใจเหมือนกันลืมว่า4
เสียงนาฬิกาปลุกดังมาก
ทุ่ม
อุ้ยดูดิ
หนูเป็นคนที่แบบว่าเคิร์ฟไปนะ
เออมือแบบ
เห็นรูปแฟนคลับที่เอารูปหนูสมัยตอนเด็กแล้วก็ปัจจุบันที่บอกว่านิ้วกระเดิดตั้งแต่เด็ก
ลื่น
นี่ไงนิ้วก้อย
นิ้วเรามันไม่กระเดิดอ่ะ
มันไปของมันเองนะ
นี่คือพยายามให้มันกระเดิดแต่ว่ามันไม่กระเดิด
เออ แบบปกตินิ้วอื่นเนี่ยตรงนะครับแต่นิ้วก้อยมันจะกระเดิด
นิ้วอื่นก็กระเดิดนิดนึง
เอาแล้วนิ้วอื่นกระเดิดไม่ได้เหรอ นี่ไง
เออ
ก็ได้แต่ถ้าแบบปล่อยมืออย่างเงี้ยอันนี้ปล่อยปกตินิ้วอื่นก็ตรง
แล้วอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ต้อง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> นิ้วมันกระเดิดอย่างงี้พี่สิเอาลงไม่ได้ เอาลงไม่ได้หรอน่ารักเฮ้ยมันดูแบบมันดูนุ่มนิ่มอ่ะ แต่คือหนูนิ้วลูกนิ้วหนูมันไม่ได้กระเดิดแค่นิ้วก้อยนะมันแบบว่าทุกนิ้วมันอย่างนี้นะ คือมันดูน่ารักเนาะ อุ้ยเราไม่กระเดิดอ่ะ อย่าพยายามเลย
เนี่ยวันสุดท้ายมันก็เหงียนอยู่ดีอ่ะ
อ่ะหนูอยู่เฉยๆอ่ะ
น่ารักไหม
ไปนี่ไง
นี่เห็นไหมนิ้วอื่นมันจะงอไปด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
อย่างเงี้ย
ไม่อยากงอ
มันไม่ได้อ่ะมันเก่ง
โอเคพัน
ไม่ได้เลย
I always love you thank you so much I love you นี่ไงมีคนบอกว่าอะไร
น่ารักเนาะ เขาเล่นมือกันอะ
Pinky finger Pinky finger นิ้วกระเดิดพนมมือแล้วนิ้วมันก็แหวกออกจากกัน
ใช่
อุ้ยน่าดื้อมากเลย
นี่แจมหนูอยู่นะบีบมาก
อุ้ย
ไม่มีแจมครับผม หนูมีคนบอกว่าแค่นิ้วหนูก็ยังน่ารัก
อย่างนี้น่ารักเหรอครับ มันกระเดิด
ดูพี่จะดูพี่ซียิ้ม
อยากน่ารักบ้าง
<laughs>
นิ้วน่ารักมากเลยนิ้วน่ารัก
อยากน่ารักบ้างอยากนิ้วน่ารักบ้างดัดนิ้วก่อน
เฮ้ย พี่ซีก็น่ารัก
ทุกคนตอนนี้4 ทุ่มแล้วทำอะไรกันอยู่ครับทานข้าวกันหรือยัง
จะกินกันแล้วไง นี่ก็เริ่มง่วงแล้วนะเนี่ย
ก็ลมมันเย็น
กินอิ่มแล้วก็ต้องนอน
เฮียง่วงตั้งแต่ตรงโรงแล้วแต่ก็ต้องลืมตาเพราะอยากดู
ในโรงหนังอะนะเฮียเฮียง่วงแต่เฮียก็อยากดู
เออ ไม่ได้ดูหนังนานแล้วเริ่มเข้าใจแล้วสงแบบคนที่แบบดูหนังแล้วทำไมชอบหลับในโรง
ถูก
อ๋อมันง่วง
ที่มันสบายเกินไปหนูต้องแบบนั่งที่ธรรมดา ไม่ก็นั่งพื้น
เอา
เอ้า ตอนแรกจะเลือกแบบเตียงแล้วด้วยแต่ว่ามันน่
อย่าเตียงเลยหนูเฮียน่าจะหลับ
หลับแน่
าจะหลับหนูก็หลับก็เลยไม่เอาดีกว่าเพราะจะไปดูหนัง
แค่นี้ก็สบายแล้ว Yes.
ทุกคนเคยหลับในโรงหนังปะ
Love you too lots of love.
เคย ไม่น่าเคย
ง่วง แล้ว
I wish you happiness me you too นะจ๊ะ
4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะกลับแล้วเพราะพรุ่งนี้เฮียมีงานเช้า ใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากให้เฮียนอนดึก
แต่เฮียไปออกกำลังกายต่อ
แต่เดี๋ยวเฮียจะไปฟิตเนสก่อน
สุดจะฟิต
ไม่บอกยังจะไปฟิตเนสอีกบอกว่าวันนี้ไม่ต้องก็ได้ก็ไม่ยอม
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะหลุด
พรุ่งนี้ทำงานเช้า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ได้อยู่แต่แบบว่า
ถ้าได้เริ่มออกกำลังกายแล้วอะแล้วแบบว่าพอเครื่องมันเริ่มติดอะมันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่แบบว่าอยากออกกำลังกายอยากออกกำลังกายแบบตื่นเช้ามาวิ่งดีกว่าตื่นเช้ามาออกกำลังกายดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับ เฮ้ยวันนี้แบบมันดอมมากเลยแบบมันปวดกล้ามเนื้อใช่ปะ อยากพักสักหนึ่งวันอะไรเงี้ยพอพักหนึ่งวัน แล้วแบบตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งแบบมันยังปวดอยู่เลยอะพักอีกหนึ่งวันถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นเมื่อไหร่ทุกคนพักยาว พักยาวเพราะว่าความแบบอยากออกกำลังกายจังเลยหายไปเลยทุกคน <laughs> แทนที่จะได้แบบว่า ออกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย หยุดเลย พี่ซีทำถูกต้องแล้วก็คือถ้าออกได้ทุกวันก็ออกแต่ว่าแบบก็ออกหนักออกเบาสลับสลับกันอะไรอย่างนี้
อาทิตย์เดียวแล้วปีหน้าหายเลย
ถ้าพัก ก็พักวันเดียว
วันเดียวเองงานเช้าเดี๋ยวก็ไม่ไหว
อุ้ยแมวบ่นแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วย ไม่มี <laughs> ไม่มีตัวช่วย ฝันดีครับผมคุณนายครับ
สวัสดีครับ
หัวกลมมากใช่หัวกลมมาก
ผมพี่ซีดูมีน้ำหนักมากเลยนะดูแบบผมสุขภาพดีสุขภาพดี
แล้ว
นอนนี่เลยไหมหนู รักแท้ของหมามีคือ NuNew
น่ารักเนาะ แฟนคลับก็น่ารัก
ไม่เห็นหน้าเฮียเลย
อืม
อยากให้เห็นครึ่งหน้าไง
เอาไง
อ๋อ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 
ติดนะติดคนข้างหลังนะ
เอา ขยับหน่อย
อึ๊บ
หนูไม่ชวนคุยหนูไลฟ์อยู่เลยเฮียชวนคุยเดียวเลย
ก็มาไลฟ์เฉยๆก็ได้เพราะว่า
เอามาไลฟ์เฉยๆก็ไม่พูดเลย
ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่พูด
อืม
นั่งมองหน้ากัน
ใช่
เฮ้ย ความ NuNew แกล้งแกล้งนิ่งแต่พี่ซีไม่เล่นด้วยอ่ะ
อยากร้องเพลงซ้ำก่อนพอกัน
พี่ซีเล่นกับน้องหน่อย ยังไม่เห็น <laughs> เห็นแล้ว
เล่นด้วยหน่อย
ก็เรา
ค้างนานแล้ว
ไปดูค้างเลยก็เลยคิด ค้างเหรอดูค้างอยู่เหรอ
ค้างนานแล้ว ยัง
เช็คบิลเลยไหม
นี่
วันนี้เฮียกินฟรีเย้ทุกคน ไม่เสียตังค์ด้วย
ใครบอก
<laughs>
เดี๋ยวหนูว่าให้เฮียจ่ายไม่มีครับ หนูแค่พามาเท่านั้นแหละ
อ๋อใช้วิธีนี้ในการถ่ายรูปนี่ยกไฟเลยใช่
รอเรียก กลัวแบตหมดจังเลย
ใช่แล้วครับหนูเลี้ยงเพราะว่าหนูพาเฮียมาเดทนะครับ พาเฮียมาเลี้ยง ก็จะเป็นเฮียพาหนูมาเดทเป็นกฎที่เรา ตั้งมา แต่จริงก็เลี้ยงได้ฮะที่จะเป็นหนูพามาเดทแต่หนูจะยอมให้เลี้ยงหรือเปล่าเอ่ย
ชอบสำเนียงพี่ซีเวลาพูดมันจะมีคำที่แบบว่า
ซิมิมาเซ
เออ
เราอยู่ไทย <laughs> ไม่ใช่เหรอ
มันจะมีคำแบบน่ารักน่ารักสำเนียงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เช็คบิลเลยครับ
ใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
น่ารักดี
ของหวานหนูอะจากเป็นก้อนละลายหมดแล้วจ้า
ไอติมละลายหมดแล้วเว้ยอันนี้เป็นน้ำเลยอ่ะ แต่อร่อยนะ
แต่จริงนะเวลา กินแล้วชอบกินแบบว่า ไม่หมดอะอยากจิ้มอะ
เออใช่
ครึ่งหนึ่งเศษ1/4 2/4ว่าไป
ก็แค่อยากชิม
อยากชิมเฉย
หนูรู้ไหมอะไรที่อร่อยที่สุด
หึ
อะไรที่อร่อยที่สุด
อะไรอร่อย อะไร
ๆ <laughs> อุ้ย เธอมันจะมีสักกี่คนที่เล่นแบบนี้กับพี่ซีได้ เป่าผมอย่างเงี้ยเป่าหัวอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย มันจะมีกี่คนที่ทำแบบนี้ได้ ไม่มีนะไม่เคยเห็นเลยอะNuNewคนเดียวเลยอะ
หึ เอ้า อะไรเล่า
อุ้ย
สตันให้กับตัวเองนะครับ
โอ้ยอุ้ยเหมือนแมวมากเลยเนาะดูดิ
22.3 คนเนี่ย ได้ครับ
เหมือนชูชู
ดูจะจ่ายหรือให้เฮียจ่าย
เฮียจ่าย
สแกนใช่ไหมให้เราเฮียจ่าย
เอ้าหนูก็ต้องจ่ายสิ
อันนี้ สแกนตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่
เฮียก่อนแล้วกัน ไลฟ์อยู่เดี๋ยว ค่อยโอน
อ๋อ
โอเคครับ
อ๋อเพราะว่าโทรศัพท์NuNew
อ๋อ
ไลฟ์อยู่
ต้องเฮียก่อน
เข้าใจละ
<laughs> เพราะว่าหนูไลฟ์อยู่
คิดดอกเบี้ยนะครับ
โอนไม่ได้ครับ
คิดดอกเบี้ยด้วย
ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้
เรียบร้อยครับ ทานสลิปไหมครับ นี่
เย่เฮียจ่ายไปแล้ว
อ่ะขอบคุณครับผม
ครับ
สรุปว่าเฮีย
เฮียจ่ายไปแล้วหนูไม่ต้องคืนด้วย
ขอบคุณหนูมากที่
ฮะ
เลี้ยงเฮียในวันนี้
เอ้ย
เอ้ย
เออมือเพื่อนมือเพื่อน
มือเพื่อนปูเพื่อนกุ้ง เฮียแหละเลี้ยงเฮียโอนไปแล้วผมไม่โอนคืนด้วย
ได้
อุ้ย
ไม่ได้เราเล่น
เดี๋ยวโอนมามันไม่ตกใจเฮียใช่ไหม
นาฬิกาปลุกแน่เลย
มันไม่เห็นเฮียหรอเวลามันดังมันจะพอไว้
ตุ๊กโอ้ย
ไม่หนูต้อง
นาฬิกาปลุกมาอีกแล้วอ่ะต้องปิดอ่ะ
ออกไปพอแล้วก็ปิดก่อนอย่าเฮียสะดุ้ง
ใช่ต้องออกนาฬิกาปลุกอะเวลามันเด้งลงมาแล้วมันปัดขึ้นไปแล้วมัน
ไม่ใช่แค่เฮีย
คือแบบว่า I know อะนึกออกปะคือแบบฉันเห็นแล้วค่ะแบบขอบคุณที่เตือนแต่ว่า ปิดหน่อยอีกสักพักหนึ่งมันเด้งมาอีก อย่างนั้น
คนรอบข้างเฮียก็สู้ด้วยเฮีย
แต่เดี๋ยวก็ปิดแล้วก็ไปเลยแหละ
ได้เราเจอกันนะครับขอบคุณมากที่
ครับ เรากลับแล้วนะ
เนี่ย ตอนนั้นเราเข้ามาดูคือมันเนี่ยช่วงอย่างเงี้ย จะปิดไลฟ์กันแล้ว
มา ดูไลฟ์ครับผมแล้วก็มาเล่นเทรนกันแล้วก็ มาเล่นเทรนแล้วก็ทำแกลเลอรี่โปรเจกต์ต่างๆในวันครบรอบ2 ปีที่เราเจอกันนะครับผม
ใช่ครับ 2 ปีแล้วครับ
2 ปีที่เราเจอ
ขอบคุณมาก
เยอะ
กัน
เลย
ขอบคุณครับ
ว่าได้
เดี๋ยวจะไปนั่งอ่าน
วันนี้หนูกับเฮียก็ happy มากๆเลย
ใช่เลย
กลับไปนั่งอ่านใช่ อ่านของรักแท้ด้วยอ่านของอันนี้ด้วยมาเดท ได้มีเวลาว่างมาสักทีครับ
ถ้ามีเวลาว่างก็จะเดททุกวันเลยครับ
อืม
อ๋อ
ปกติ เจอกันก็เหมือนเดทกันอยู่แล้ว
เดทที่ทำงานเหรอ
อุ้ยน่ารัก
เวลาเฮียอ้วนมากเลยตอนเนี้ย
เห็นอ้วนเลยมุมกล้องหรือเปล่า
อ๋อขอบเลยมันจะวายใช่ไหมเดี๋ยวขอหน้า
ใช่ใช่
ใช่ นี่ไงไม่เห็น
เอาอะไรมาอ้วน
ไม่
พี่สี่ตัวบางกว่าหนูอีกค่ะพี่ตัวบางกว่าหนูอีกค่ะพี่ไม่อ้วนค่ะ
หน้าตก วันครบรอบที่ ครับ ครับผม
<laughs>
จะเก็บไปเสร็จไปไหม
เก็บ ครั้งที่แล้วหนูไม่เก็บอ่ะจะไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
หน้าแบบว่าวังบินไม่วังบิน
เก็บไว้หรอน่ารักจัง เก็บตัวหนังด้วยหรือเปล่าอุ้ยน่ารักเนาะ คือไม่รู้นะว่าเขาเก็บหรือเปล่าแต่จินตนาการแล้วว่าเขาเก็บตัวหนัง <laughs> เฮ้ยเป็นเราเราก็เก็บนะดูครั้งแรกอะ
กลับไปหาหนูเหมือนเดิมไป
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วครับอ๋อแบตใกล้หมดแล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไม่ถึงบ้าน
แบตทั้งคู่คือใกล้จะหมด
เดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้านนะทุกคน
ถ้ากลับไม่ถึงบ้านก็นอนนี่เลย เพราะที่นี่ก็คือที่ของเฮียเฮียซื้อไว้หมดแล้ว
อ่ะ
ซื้อทุกที่แหละเฮีย
ดา
ใช่ที่นี่คือเพนตากอน
เพนทากอนหนึ่ง
ปล่อยเฮียไปเถอะ
<laughs>
ไปดีกว่า
บ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยนี่
จบแล้วจริงๆเหรอ
ถ้าลิขสิทธิ์สิ หนูต้องอยู่ในซอกนี้นี่หนูอยู่ซอก
ลิขสิทธิ์ซีพึก แล้วคือมันไม่ใช่คือในรูปตอนที่เขาถ่ายวันปิดกล้องอะจากรูปอะมันคือแค่แบบว่ายืนทำอย่างนี้แล้วก็ยืนซ้อนกันใช่ไหมเอาหน้าออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าหลังๆอะลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องอะคือแขนมันต้องพันกันด้วยนะทุกคนนอกจากว่าเขาจะทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมเอาหน้าโผล่มาแล้วแขนมันจะต้อง พันกันด้วยนึกออกปะแขนพันกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ไม่หนูต้องเอามือไปข้างหลัง
ฮะ
มือข้างหลังไง
นี่หรอ
ใช่
นี่หรอ
เฮ้เฮ้
เฮ้ยหนูก็
เจอกันนะครับผม
บ๊ายบาย
เราเจอกันเร็วๆนี้ครับ
อิ่มเฮียปิดไลฟ์
อิ่มมากหนู
ไม่มีคนมาแบบลอดแขน ทำกับตัวเองทำคนเดียวก็ได้ อย่างนี้ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์FEELFERN ค่ะ
ปิด
เฮียปิดไม่ปิด
ไม่ปิดก็แค่แบตหมดเนี่ยแหละเอานี่ไป
ดื้อมาก
แมวดูบ้าน
อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน
พูดอะไรอ่ะ ไม่ได้ยิน
ไม่บอกว่าพูดอะไรเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากครับ
บายบายดู NuNew ดิ
มันมีจอ
แล้วก็คือแบบปิดไลฟ์แบบจบไปแบบดื้อๆงงๆอะทุกคนแบบหมายถึงว่าNuNewแบบ โอ้น่ารักเนอะแล้วคือหลังๆมานี้อะทุกคนสังเกตเหมือนเราไหมพี่ซีจะมีความแบบว่า บอกว่าน้องพี่ซีมีความเป็นทาสแมว มีความเป็นทาสแมวในตัวแบบมันเพิ่มขึ้น แล้วแมวคนนั้นคือใครคือNuNew มีแบบแมวดุบ้างล่าสุดตอนขากลับจากสิงคโปร์มีการแอบถ่ายรูปใส่หงใส่หูใส่ดวดบอกเงียวหลับ ให้แมวตื่นกลับกรุงเทพกลับไทยได้แล้วอย่างนั้นเดี๋ยวนี้พี่ซีเป็นทาสแมวทุกคน น่ารัก น่ารักนะคะคือแบบว่าไลฟ์ที่แล้ว reaction ที่แล้วที่เป็นไลฟ์ตอนกินขนมหวานนั้นก็น่ารักมากอันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่า chill ๆแบบว่าแบบเตรียมกลับบ้านแล้วกินข้าวเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็น่ารักมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นความทรงจำที่ดีนะแล้วเพราะว่าแบบNuNewปล่อยเพลงรักแท้เวอร์ชันจีนวันนั้นด้วยแล้วก็ได้มานั่งดูด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปดูหนังด้วยกันแบบครั้งแรกอะไรเงี้ย ดีเนาะทำไมมันดีขนาดนี้ทุกคนก็รอติดตามเดทต่อไปนะคะว่าจะไปที่ไหนกันจะน่ารักขนาดไหนก็คือแบบไม่ต้องถ่ายตลอดเวลาก็ได้แบบมาไลฟ์นิดๆหน่อยๆมา say hello แค่นี้ก็แบบ happy แล้วทุกคนเห็นเขาได้พักได้แบบมีความสุขได้กินอาหารอร่อยๆก็ happy <laughs> ก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ Reaction Live IG Date 400K นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครชอบ Reaction นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้เด้งแจ้งเตือนปิ้วไปก่อนเลยนะคะ จะได้มาดูก่อนใครเลยค่ะ แล้วก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนสำหรับ Reaction นี้ต้องไปก่อน เจอกันใหม่ Reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย